นับเบิ่งกัน
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ใน
โอ้เป็นหนูเอาตัวผล
เอาตัวพุ่นเอาตัวใด
แม่หนึ่ง
เอาตัวผล
เบิ่งเบิ่งวิธีเพิ่นนับเพิ่นไอ้เลือกบักทุเรียนเด้อจ้าเด้อ
สอง
มันหลายในอยู่แต่มันหลาย
สี่ใน บ่อันนี้สี่ในหนึ่งเด้หนึ่งสองอันนี้ก็สี่ในน้อย
นะ อ๋อเออ แม่นอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ เอาเอาน้องนั่งนับเบิ่ง บ่แม่
สามสี่
แม่ว่าตัวนี้จะคุ้มกว่าตัวนั้นเอา
สองสามสี่
เอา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 วิธี
ผู้ใดมา
ห้าห้าห้า
วิธีนับวิธีวิธีเบิ่งทุเรียนเด้อจ้าเด้อวิธีเลือกทุเรียนอันนี้อันนี้เป็นความรู้อย่างคักอีหลีเด้อ
สอง สามสี่ห้าหกโอ้ตัวนี้คุ้มกว่าหกเด้มันสิมีสามในเด้อันนี้มันสิมีสามใน
แม่นเนาะ เออ
อันนี้สี่สองใน
อืมนั่นวิธีวิธีเบิ่งวิธีเบิ่งทุเรียนนะจ๊ะเด้อรับรองเลยว่าคุ้มเลยเนี่ย คุ้ม
นับในนะอันนี้จะ
นับในเอานี่จ้ะ
อันนี้จะในใหญ่หนึ่งสองในสามในสี่ในห้าในอันนี้
นี่ แม่น เออ ใช่ แล้วอันนั้น อันนั้นได้หลายกว่าบ่
แต่อันนี้จะคุ้มกว่าเนี่ย
อันนี้คุ้มกว่าแม่นบ่
อันนี้มันจะใหญ่กว่า
แต่ว่าราคาเท่ากันเลยสองร้อยตัวตัวนี้สองร้อยสี่สิบเจ็ดตัวนั้นสองร้อย
แม่ สี่สิบแปดบาท
แม่นเกินกันไปบาทเดียว
เออก็เท่ากันเบิดสองร้อยห้าสิบค่ะขาดตัว
เออ ตีถ้าตีตีเป็นตัวเลขกลมๆก็สองร้อยห้าสิบ
สองหน่วยห้าร้อยคุ้มเลยเนาะ
คุ้ม ไปขายข้าวเฮา
อัน อันอันอันผู้ใดก็
ขายข้าวพุ่นเนาะแม่ค้าเดี๋ยวจังมาจ่าย
ผัวผู้ใดก็อันเฮือยาอัน
ไผ
ผัวอันผู้ชื่อว่าเมน่ะบ่